ในน้ำเกียร์อะไรครับ เกียร์หนึ่งได้ไหมครับ
จะดึงได้แต่ก็ balance รถดีๆหน่อย
ครับ เชคอนครับ หุย
ออกบิ๊กไบค์รู้ผลประเมินไวใน สาม นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
วันนี้เราอยู่กันที่งานลองขี่นะครับ ทดสอบขี่เจ้า Aprilia Tuareg หกหกศูนย์ นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่น่าสนใจผมเห็นตั้งแต่ตอนเปิดตัวที่อิตาลีนะ เป็นรถที่น่าขี่ด้วย หนึ่ง คือคลาสพิกัด หกร้อยหกสิบ ซีซี ขนาดถามว่าใหญ่ไหมก็สไตล์ Dual Purpose ผมว่ากลางๆ ถ้าเทียบกับหลายๆรุ่นในตลาดอาจจะดูใหญ่กว่านี้ด้วยความที่คนอื่นเขาจะเป็นเครื่อง แปดร้อย หรือเครื่อง พัน ซีซี หรือเครื่องพันกว่า อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง Aprilia อาร์ เอ็กซ์ หกหกศูนย์ หรือว่า Tuono หกหกศูนย์ นะครับ แต่เครื่องยนต์เขาจะมีการปรับองศาแคมเพื่อให้ได้แรงบิดแรง torque ที่เยอะกว่าในตัวรถทางถนนนะครับ คือจริงๆ โจทย์เขาเป็นโจทย์ dual purpose แต่ทางฝุ่นก็ได้ทางดำก็ดี แต่จะเอนเอนไปทางฝุ่นนิดๆ แต่มันก็ไม่ได้เชิงแบบ hard enduro จ๋านะครับ ซึ่งเป็นรถที่สมมุติถ้าเกิดเราอยากจะไปขี่เข้าป่าไปขี่ adventure ถ้าเป็นรถทางดินจ๋าโดยส่วนใหญ่อะถ้ารถทางดินที่เซ็ตมาเพื่อทางดินเลย เบาขี่ง่ายในทางดิน แต่บน on-road มันก็อาจจะแบบรู้สึกว่ามันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งที่อาจจะรู้สึกว่ารอบมันจะอึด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 หรือว่ารถช่วงล่างอะไรมันไม่ได้ทำมาในส่วนถนนมากเท่าไหร่ แต่พออย่างเนี้ยอันนี้คือโจทย์ dual purpose คือเราสามารถขับจากบ้านเราไปถึงสถานที่ adventure ปลายทางนะครับ แล้วเราก็ขี่ลุย adventure ได้เลย ด้วยพื้นฐานรถนี่ที่เขาเป็น dual purpose นะครับ น่าสนใจน่าสนใจผมยังไม่ลองขี่แต่เบื้องต้นผมว่ามีความรู้สึกที่ว่ามันเบานะ สังเกตว่าเขาจะเป็น สอง สูบเรียงนะครับ หกร้อยหกสิบ ซีซี แต่เครื่องยนต์น่ะเขาจะ ถ้าเอาตามที่ Aprilia เขาบอกเนี่ย Aprilia เขาบอกเลยว่าตัวเครื่องเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะเป็นสไตล์ของเหมือนเอาเครื่องยนต์ อาร์ เอส วี โฟร์ นะครับที่เป็น สี่ สูบ วี โฟร์ มาหั่นสูบหลังออกเหลือแค่สูบหน้า นั่นแหละก็กลายเป็นเครื่องบล็อกนี้ หกหกศูนย์ นะครับ เสียงเครื่องเพราะมันจะเดือดมันเสียงมันจะคล้ายๆกับสูบ V แล้วก็จะได้เรื่องแรงบิดแรง torque ที่ผมบอกได้เลยว่าเคยขี่ใน อาร์ เอส หกหกศูนย์ และ Tuono ขี่ทั้งสนามช้างขี่ทั้งบนถนน ผมรู้สึกว่ามันเป็น character ของรถรอบต่ำที่แบบกำลังมาตั้งแต่รอบต่ำนะครับ แต่ อย่างคันเนี้ยอย่างที่บอกว่าด้วยโจทย์เขามีปรับองศาแคมมีปรับ อัตราทดเกียร์มีปรับเรื่องสเตอร์หน้าทำให้ต้น ติดดีขึ้นขี่ออฟโรดน่าจะมันน่าดู แต่ส่วนตัวผมเป็นอะไรที่กับออฟโรดนี่ไม่รู้ทำไม มีคอนเทนต์ทุกที <laughs> ซึ่งอันนี้จะเป็นตัวแต่งที่มี option เสริมพวกกระเป๋า พวก crash bar พวกอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะคร่อมให้ชมก่อนเลย ผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนะครับ ก็ ถามว่าสูงไหมก็ประมาณนึงนะครับ แต่ โดยปกติรถสไตล์เนี่ย ผมจะต้องเลือกเอาว่าจะเอาขาข้างไหนถึงพื้นแต่เนี่ยปลายเท้าถึงพื้นทั้งสองข้างนะแต่กรณีที่เราใส่รองเท้า enduro มันอาจจะล็อกขึ้นมาอย่างนี้นิดนึง แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าสูงนะ ผมว่ากำลังดีกำลังดีนะครับ เพราะว่าด้วยความที่รถเขาเป็นกึ่งทางฝุ่นกึ่งทางดำเนี่ย ground clearance เขาต้องสูงนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยว่า เบาะเขาจริงๆอ่ะ เหมือนเขาเว้าลงไปเยอะนะครับทำให้รู้สึกเบาะมันไม่สูง แต่ ground clearance ด้านล่างถือว่ายังยังมีเขาเรียกส่วนสูงที่สูงอยู่
นี่เป็นครั้งแรกที่ผม <laughs> ได้ขี่เลยนะครับ ลุยทางดินแล้วแล้วอย่าบอกว่า <laughs> เพิ่งถอดเฟือกมาเอง เฮ้ยแต่รถมันเบานะรู้สึกได้เลยว่า มันเบาอะ รถเบามากเฮ้ยลื่นเว้ย เฮ้ยแต่รถมัน คันเร่งมันละมุนนะมันเนียนมากเลย คืออันนี้ต้องบอกก่อนบนพื้นฐานคนที่ผมเป็นคนที่ขี่ออฟโรดแล้วผมกลัวลื่นนะ ถ้ายืนขี่ผมรู้สึกว่ามันกระชับเข้าแบบ จะเริ่มหายใจแรงนิดนึง โอ้ยลื่นชิบเป่งเลย โอ้ยคันเร่งมัน คันเร่งมันละมุนเนียนมากอ่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้ก็คือ มันเป็นรถ adventure ที่รู้สึกว่า เบานะ โคตรลื่นเลย <laughs> โคตรลื่น นี่ผมเปิด traction control อยู่นะครับ คือมันลื่นแต่ผมรู้สึกว่า traction เอ่ย มันตัดเนียนอะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้คือรถมันเบาแหละเฮ้ยแต่เราชอบคือมันไม่สูงอะ เฮ้ยแต่เสียงเครื่องนี่มันได้นะนี่ท่อเดิมนะครับ เฮ้ย รถง่ายขี่ง่ายกว่าที่คิดนะตอนแรกผมกลัวมากด้วยความที่แบบว่า มันออฟโรดอ่ะแล้วอยากบอกว่าเมื่อคืนฝนตกหนักมาก หนักแบบ มันที่เห็นอย่างนี้นี่คือแบบ ฉ่ำ แล้วก็ยางเนี่ยเป็นยางติดรถพื้นฐานเป็นยางออกกึ่งออฟโรดด้วยแล้วนะครับ แต่ ตอนเนี้ย พื้นมันไม่ค่อยมันมันร่วนนิดนึง ในน้ำเกียร์อะไรครับเกียร์หนึ่งได้ไหมครับ
เกียร์หนึ่งได้แต่ก็ balance รถดีๆหน่อย
ครับ เชคอนครับ หุย ไม่ผมดูเฉยๆว่ามันลึกไหม อ้าว อยู่ๆก็ชอบหินซะงั้น ธรรมดานี่ ธรรมดานี่
มาดูกันที่รถคันจริงเลยนะครับ ต้องใช้คำว่า ผมเคยเห็นตั้งแต่ตอนที่อิตาลีแล้วอย่างที่บอกว่ารู้สึกเออเว้ยมันเป็นไซส์ที่รู้สึกว่ามันกำลังดีนะเพราะถ้าพูดถึงเราเจอรถ adventure ส่วนใหญ่ เรามักจะเจอกับไซส์ที่เป็น แปดร้อย เป็นต้นไป หรือว่าไม่ก็ พันสอง พันสามร้อย เลยที่เอาจริงสำหรับผมที่สูงแบบไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ แปด เซนติเมตรจะรู้สึกว่ามันใหญ่แล้วมันหนักนะ แต่โอเคโดยรวมผมชอบความที่รถ Adventure อิเล็กทรอนิกส์มันมาเต็มอะเราไม่ได้แบบมือตึงที่แบบว่าสามารถปิด traction ปิด เอ บี เอส แล้วก็คุมคันเร่งได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรขนาดนั้นนะครับ คือต้องให้รถมันช่วยเราขี่นะครับ แต่พอมาเห็นรุ่นเนี้ยตั้งแต่ที่อิตาลีเปิดตัวแล้วผมบอกเฮ้ย มันดูคอนเซ็ปต์มันได้เลย หกร้อยหกสิบ ซีซี นะครับ ที่บอกเลยว่ามาพร้อมกับระบบคันเร่งไฟฟ้าที่ traction control engine brake control แล้วก็ เอ บี เอส หลายๆอย่างสามารถ custom หรือว่าปรับโหมดการขับขี่ได้หมด แล้วอยากบอกว่ามันละมุนมาก มันละมุน เมื่อกี้แอบไปขี่รู้สึกว่ามันละมุนมากเลยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือ สิ่งที่อยากได้กับ หกร้อยหกสิบ ซีซี คืออะไร น้ำหนักที่เบานะครับ เพราะว่าอะไร เรามักจะเจออย่างที่บอก แปดร้อย ซีซี หรือว่าเครื่องพันกว่าที่มันค่อนข้างใหญ่นะครับ คือจริงๆสำหรับถ้าเป็นสายออฟโรดจ๋าเลยอะถ้าเราไปพวกโมโตคอร์สเล็กๆอันนั้นก็ได้ แต่อย่างที่บอกว่าด้วยความที่ โมโตคอร์สมันอาจจะไม่ได้มีระบบเข้ามาช่วยเหลืออะไรมาก แต่ในโจทย์ของคำว่า Adventure เมื่อกี้ผมแอบไปยืนฟัง พี่โค้ชครูฝึกนะครับ เขาก็คุยกันบอกว่าตั้งแต่ขี่มา Adventure รุ่นเนี้ยคือเบาที่สุดแล้วล่ะ เพราะว่าน้ำหนักตัวจริงมันแค่ สองร้อยสี่ กิโลกรัมเท่านั้นเอง ผมไปลองขี่ผมรู้สึกได้ถึงความเบาทั้งที่แบบขี่แบบกล้าๆกลัวๆด้วยนะ <laughs> ขี่แบบกล้าๆกลัวๆยังรู้สึกเลยว่าเออ มัน มันรู้สึกว่ามันคุมง่ายนะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งคือแฮนด์นะช่วงแฮนด์ผมว่าเขาออกแบบมาแบบ แฮนด์นี่กว้างเกือบเมตรนะครับ คือแฮนด์ถือว่าค่อนข้างกว้าง แต่พอด้วยความมันกว้างเนี่ย มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราขี่สบาย มันคุมง่ายนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือที่ชอบเลย คนที่แบบส่วนสูงประมาณผมนะครับ ร้อยเจ็ดสิบ ไม่เกิน ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ขาถึงพื้น ปกติโดยปกติรถพวกนี้คือเบาะจะอยู่ประมาณราวนมเรา คือต้องปีนขึ้นไปแล้วก็นั่งน่องอะนะ ซึ่งบางทีเราขี่เราเสียจังหวะพื้นมันหายนะครับ แล้วก็เราก็จะล้ม ล้มแปะล้มอะไรก็ว่าไป แต่ด้วยความเนี่ย พอผมขึ้นไปคร่อมอ่ะ อย่าบอกว่า
เบาะมันสูงนะ แต่จุดหนึ่งคือผมว่าเขาเว้าเว้าเบาะได้ดีนะครับ เบาะเนี่ยถ้าลองมานั่งจริงอ่ะจะรู้สึกมีความแบบเหมือนเป็นนั่งสไตล์นั่งเบาะมอเตอร์คอร์สที่แบบใหญ่ขึ้นมาหน่อย ทำให้คือเอาง่ายคือขามันจะไม่กว้างมาก มันจะไม่กลางมากบริเวณนี้นะครับทำให้ขาเราทิ้งดิ่งลงพื้นได้ง่าย แต่ยังคงมีความสามารถใน ของรถที่มันเป็นออฟโรดนะครับที่ ground clearance ด้านล่างค่อนข้างสูง คือลูดได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ คือถือว่าสูงเลยแหละ ผมว่ามันคือไซส์มาตรฐานเลยนะ แต่อย่างที่บอกว่าโดยปกติคำว่ารถออฟโรด adventure มันต้องสูงสูง เพราะ มันต้องผ่านอุปสรรคผ่านขอนไม้ผ่านอะไรที่บางทีเราโดดเนิน ไม่ใช่โดดเนินคือขี่ข้ามเนินนะไม่ใช่ท้องติดแล้วไปไม่ได้นะครับ ช่วงช่วงระยะพื้นนะมันต้องสูงแล้วมันเลยมักมาพร้อมกับเบาะที่สูง แต่ตัวนี้คือ ผม หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรขาถึงพื้นนะครับ ก็คือไม่ถึงขนาดส้นเท้าถึงนะครับ แต่ผมว่ามันกำลังดี กรณีที่ขี่แล้วพื้นหาย ต่อให้อยู่บนเนิน เราก็รู้สึกว่าเอาขาขึ้นมาค้ำยันได้แบบยังไม่ยากนะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งคือมันเบา รู้สึกได้คือมันเบาเลยแหละ เบาแล้วมันคุมง่ายนะครับ ก็ ทำเอาอย่างที่บอกว่าคนที่ผมเป็นคนหนึ่งเลยนะ ถ้าเกิดใครติดตามมาจะรู้ว่า Enduro ไว้ใจผมนะครับ <laughs> สายออฟโรดนี่คือมีคอนเทนต์ทุกที แต่ก็อย่างที่ขี่ก็คือรู้สึกว่ารถมันคุมง่ายขนาดพื้นแบบเมื่อเช้าเมื่อคืนฝนตกทั้งคืน ฝนตกทั้งคืน แล้วก็พื้นมันเหนอะหนะไปหมดเหนียวลื่นไปหมดนะครับ นี่ยางเดิมแต่ยางเดิมเขาก็เป็นยางแบบ กึ่งอันนี้มาแล้วนะกึ่งทางฝุ่นมาแล้วนะครับ ซึ่งผมว่าทำงานได้ดีทำงานได้ดีนะครับ ก็ รถคุมง่ายและอีกจุดหนึ่งที่ชอบคืออะไร อย่างในมุมของผมอะคนที่แบบเราไม่ได้เป็นคน กล้าขี่ออฟโรดไม่ได้กล้าเร่งอะไรขนาดนั้น สิ่งหนึ่งคือ พอมันไม่กล้าเร่ง ถ้าเราเนินดันเนินหรือว่าเรา เราไม่กล้าที่จะเร่งไปอ่ะมันจะเกิดอาการที่รถมันดับนะครับ ถามว่ามีไหมมีแต่ผมต้องใช้คำว่าเครื่องมันละมุนมากคือต้องแบบฝืนจนโหลดมันแบบโอ้โหคือ จัดๆเลยกว่ารถมันจะดับแต่โดยรวมคือคันเร่งเนี่ยผมขี่มาก็คือเกียร์หนึ่งมันก็มีความรู้สึกว่าเออเกียร์หนึ่งมันยาวในระดับหนึ่งนะครับ อารมณ์มันเหมือนอะไรไหมผมเคยขี่พวกรถที่เป็นกึ่งกึ่ง adventure แต่เน้นไปทางทางดำเนี่ยที่ยังเป็นอัตราทดเกียร์ของของถนนเนี่ยพอเรามาขี่ ขี่ออฟโรดเนี่ยหนึ่งจะตึงไปสองก็ยานไปมันก็เลยเป็นความรู้สึกแปลกๆนะครับแต่ตัวนี้คือ หนึ่งอ่ะดีมากหนึ่งผมรู้สึกว่ามันละมุนมากนะครับแบบเอาแค่แบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไปเรื่อยๆนะครับแบบพื้นเหนียวเหนียวลื่นๆมันก็พาเราไปได้นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่าเครื่องยนต์ตัวเนี้ย พื้นฐานน่ะมันเป็นหกร้อยหกสิบซีซีสองสูบเรียงนะครับพื้นฐานก็คือจะเหมือนใน อาร์ เอส หกหกศูนย์ หรือว่า Tuono หกหกศูนย์ แต่แต่แต่ไม่เหมือนไม่เหมือนนะครับ จะมีการปรับองศาแคมเพื่อให้ ต้นมันมาจัดขึ้นถ้าเราดูแรงบิดสูงสุดเนี่ยแรงบิดสูงสุดจะมาในรอบที่ต่ำกว่าทั้ง อาร์ เอส หกหกศูนย์ แล้ว Tuono หกหกศูนย์ นะครับ คือมาในรอบที่ต่ำมากมาร้องแต่ สองสาม รอบเนี่ยนะครับแล้วก็มาเยอะกว่าแต่โอเคด้วยความที่พอเราเน้นเรื่องตัววิ่งเป็น dual purpose นะครับพอรอบต้นมันได้ปลายมันอาจจะหายไปนิดนึงก็แรงม้าก็น้อยกว่าเขานิดนึงก็คือไม่ได้ซีเรียสนะครับคือในโจทย์ที่คนแบบขี่ adventure เขาต้องการอารมณ์ต้นจัดๆอย่างนี้แหละซึ่งตัวนี้ทำได้ดีเลยแล้วก็มีทั้งอัตราทดเกียร์ที่เปลี่ยนใหม่หมด แล้วก็ในส่วนของตัว Sterna มีการปรับซึ่ง character ได้ความที่แบบเสียงเครื่องดุดันในสไตล์ของ อาร์ เอส หกหกศูนย์ และ Tuono หกหกศูนย์ นะครับ แต่พอมาในมุมของขี่ออฟโรดผมว่า เครื่องยนต์มันละมุนอ่ะมันละมุนนะครับ คนที่เดินคันเร่งไม่ค่อยไม่เป็นไม่ค่อยเก่งเหมือนผมเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันก็ผ่านอุปสรรคในแบบงงๆมาออกมาได้นะครับ คือโดยรวมรถมันช่วยเราเยอะเอาง่ายๆนะครับ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าขี่แล้วมันสนุกปกติผมจะกลัวกว่านี้เยอะเลยนะครับ <laughs> ถ้าลื่นๆนี้คือต้องลื่นตามรถนะครับ แต่ก็เออมันก็เหมือนจะเหมือนจะไปไม่ได้แต่ก็ไปได้นะครับ มาดูในส่วนของถังน้ำมันนะครับ ตัวเนี้ยจุดหนึ่งที่ผมว่าเขาออกแบบดีเลย เราไม่ค่อยเจอเหมือนใครนะครับ ถ้าเราดูดีๆเนี่ย บางคนก็จะเอ้า มันก็อยู่ตำแหน่งนี้นี่ถังน้ำมันเหมือนรถปกติทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเราดูจริงๆนะ ถังน้ำมันเนี่ยนี่ไม่ใช่ถังถังน้ำมันจะอยู่ประมาณบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ และยาวมาถึงประมาณนี้นะครับ แล้วบริเวณนี้จะเป็นกรองอากาศกรองอากาศจะอยู่ในจุดที่สูงที่สุด โดยปกติรถหลายๆรุ่นนะเขามักจะเอากรองน้ำมันนะถังน้ำมันนะไว้ข้างบนกรองอากาศไว้ข้างใต้ใช่ไหมครับ แต่ด้วยความที่ ลุยอะ adventure ลุยน้ำอะกรองอากาศยิ่งอยู่สูงยิ่งดียิ่งลุยน้ำได้เยอะเมื่อกี้ผมเป็นเขาลุยน้ำเนี่ย ไม่ใช่ครับผมไปลุยมาแล้วเกือบครึ่งคันก็ลุยได้นะเพราะว่ากรองอากาศเขาอยู่สูงมาก แล้วขนาดมีล้มนะครับมีเหตุการณ์ที่ว่าล้มในน้ำ ยกขึ้นมาตั้งสตาร์ทขี่ต่อได้เลยคือกองมันสูงมากนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งถังน้ำมันเนี่ย เขาจะอยู่ประมาณบริเวณนี้เขาไม่ได้อยู่บริเวณนี้นะครับ คือถ้าอยู่บริเวณนี้ถ้าเราเติมน้ำมันเต็มถัง มันจะเกิดอาการแรงเหวี่ยงเยอะ control ยากถ้าเกิดน้ำมันเต็มถังเพราะแรงเหวี่ยงจุดศูนย์ถ่วงมันอยู่สูงใช่ไหมครับแต่ถังน้ำมันเนี่ยเขาอยู่บริเวณนี้ทำให้จุดศูนย์ถ่วงมันจะต่ำมาในระดับหนึ่งและอีกจุดหนึ่งคือปั๊มติ๊กเนี่ยเขาไว้ในจุดที่แบบ นี่นี่ประมาณบริเวณนี้เลยนะครับ คือ มันอยู่ ลึกลงมามากๆทำให้ ในขณะที่เราขี่ขึ้นเนินดันเนินในพื้นลาดเอียงเนี่ย น้ำมันจะต้องดูดได้ต่อเนื่องโดยที่ไม่ได้น้ำมันกระฉอกปุ๊บอ้าวน้ำมันแผ่วรอบตกอะไรก็ว่านไปนะแต่ตัวนี้ผมว่าในจุดนี้คือถือว่าออกแบบได้ดีดีเลยนะครับ ซึ่งผมชอบนะเครื่องตัวนี้คือเสียงดูดมาเต็ม แล้วก็พอท่อเนี่ยใน step ที่เป็น นำเข้าจากอิตาลีเนี่ย ถ้าสังเกตดูดีๆ ปลายท่อค่อนข้างใหญ่นะครับ ท่อเดิมใช้คำว่าไม่เงียบนะครับ มีอารมณ์อ่ะมีอารมณ์นะครับ ในรถหลาย ๆ รุ่นที่ ปลายท่อเมืองนอกที่แบบดูใหญ่เงี้ยพอเข้ามาเมืองไทยหลีเหลือเหรียญบาทนะครับ มันก็จะขี่รู้สึกอั้นๆหน่อย แต่นี้ได้รู้สึกได้เลยที่แบบ เสียงท่อมันค่อนข้างบึ้มบั้มเลยนะครับ เดี๋ยวบิดให้ดู อ้าว ไม่มีแบตเตอรี่ <laughs> คันนี้เป็นตัว display นะครับเขาไม่ได้นี่ มาดูในส่วนของโช้คนะครับ โช้คหน้า เป็น upside down นะครับ ก็สเต็ปพิมพ์นิยมเลยนะครับ stroke โช้ค ดูช่วงยืดยุบนะครับ เยอะมาก ใช้คำว่าเมื่อกี้ผมขี่ลุยทางหินนะครับ โอ้โห ตอนแรกเห็นนี่แบบในใจคิดมาเลยว่าข้าไม่ชอบหินนะครับ แต่มันพาผมผ่านถนนที่มันเป็นหินกรวดกึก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 เออรู้เลยว่าเออมันสะเทือนมือขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ตัวถังนิ่งมาก ตัวถังมันนิ่งมากนะครับ คือโช้คมันซับมี stroke โช้คที่นับคือทำได้ดีเลยทำได้ดีในระดับใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของโช้คเนี่ยเป็น fully adjust นะครับ ถ้าเรามาดูที่หัวโช้คก็คือฝั่งหนึ่งจะเป็นปรับ compression อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นปรับ tension แล้วก็แกนกลางตรงกลางเนี่ยทั้งสองฝั่งก็จะเป็นปรับในส่วนของ preload นะครับ ในส่วนของโช้คหน้า มาดูในส่วนของโช้คหลัง อ่า โช้คหลังก็จะมี sub tank นะครับ ที่เป็น fully adjust เหมือนกัน ปรับ compression บริเวณนี้ด้านบนนะครับ แล้วก็ปรับ tension ด้านล่าง อ่า tension แล้วก็ในส่วนของ preload ที่เป็นอีกตัวหนึ่งที่ชอบใจเลยทีเดียวในสาย adventure นะครับ คือ ตัวนี้จะเป็น preload แบบรีโมทคำว่า preload แบบรีโมทคืออะไร เดี๋ยวผมเพิ่มแสงให้นิดนึงนะครับ มันมืดหน่อยปึ๊บ อ่า อันเนี้ยคือกรณีที่เราขี่เดินทางคนเดียว เราก็สามารถบิดด้วยมือได้เลย หรือว่าเราอยู่ๆระหว่างทางเราไปแวะรับใครขึ้นมา แล้วก็บรรทุกของเยอะขึ้นเนี่ย เราก็สามารถหมุนด้วยมือได้เลย ซึ่งโดยปกติ preload ของรถปกติทั่วไปนะในการขดสปริงให้มันตึงขึ้นนะในรถทั่วไปเขาจะต้องใช้เหมือนประแจในการงัดกึกกึกซึ่งซึ่งมันทำได้ค่อนข้างยากนะครับ โดยเฉพาะโดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยพกเครื่องมือกันหรอก จริงๆเขารถทุกรุ่นเขามีเครื่องมืออยู่ใต้เบาะนะ แต่เอาตรงคือพอมันมีรีโมทเนี่ยมันสามารถปึ๊กคลิกคลิกเอ้ารู้สึกว่าเอ้ยมันเยอะไปมันตึงไปเราลงมาเรามือบิดบิดด้วยมือเดียวได้เลย อ่ะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนี่เขาทำอะไรกัน เดี๋ยวนะปึ๊บนี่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 โอ้โหนี่อ่าอ่าอ้าวไปละ เข้ามาวนโชว์นะครับ ผมก็เอาแต่พาดมชมรถ อ่ะ เรามาดูกันต่อนะครับ ซึ่งโช้คหน้าหลังก็จะเป็น fully adjust นะครับ ในส่วนของล้อ ตัวนี้มาเกิดมาเป็นสายทางลูดนะครับ ล้อหน้า ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ก็ลูดมันๆเพลินๆไปเลย แล้วก็ตัวล้อเนี่ยเป็นล้ออลูมิเนียม มาพร้อมกับซี่ลวดแบบ tubeless ด้วยนะครับ ก็คือไม่มีไม่ต้องใส่ยางใน เพราะว่าซี่ลวดเขาแทงออกมาที่ขอบด้านนอกเนี่ย คือเราจะเห็นฟังก์ชันนี้อยู่ในรถหลักล้านแหละ แต่เนี่ย ตัวนี้ก็ใช้คำว่า แทงออกมาด้านนอกนี้ก็คือเบาพร้อมรับแรงกระแทกนะครับ ล้อหน้า ยี่สิบเอ็ด ในส่วนของล้อหลัง ล้อหลัง สิบแปด นิ้วนะครับ ก็เป็น tubeless เช่นกัน คาลิเปอร์เบรกทั้งหน้าและหลังเป็นของ Brembo นะครับ ก็ใน step ของรถมาตรฐานรถยุโรปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวโช้คเนี่ยมันจะมีเรื่องตัว arm นะครับนี่ ถ้าเราดูดีๆ อ่า ในรถบางรุ่นเนี่ยเขาจะเอาโช้คเนี่ยยิงเข้า swing arm แบบตรงๆเลยนะ แต่ตัวนี้มันจะเหมือนมีพวกเขาเรียกว่าเหมือนตัวคอม้าหรือปีกนกหรือแล้วแต่ที่คนจะเรียกกันอะไรก็ว่าไปที่ที่ทำให้การเขาเรียกว่าในขณะที่ขับขี่ ในขณะที่ขับขี่แล้วโช้คทำงานมันจะทำงานได้เนียนและละมุนขึ้นนะครับ มันไม่ได้แบบจากจากตัวที่ตัวถังด้านบนแล้วยิงมาที่ swing arm แบบเจ๋งๆนะก็ทำให้ feel feel ผมว่าช่วงล่าง feel มันดีเลยนะ ขนาดรถเดิมๆที่แบบไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับทำให้คนรู้สึกว่าคนอย่างผมที่แบบไม่มีความมั่นใจในการขับขี่เนี่ยทำให้ขี่ง่ายขึ้นเยอะเลย <laughs> ขี่ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ตัวจอเป็นจอสีแบบ ที เอฟ ที นะครับ แล้วอย่างบอกอย่างที่บอกว่าในตลาดส่วนใหญ่เขามักจะได้สีที่เป็น สี่จุดสาม นิ้ว แต่ตัวนี้ได้จอ ห้า นิ้ว ใหญ่สะใจแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นี่ บังแดดให้ด้วย ในรถหลาย ๆ รุ่นเนี่ยคือเขาจะ พอจอสีปัญหาคือออกกลางแดดมันจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ตัวนี้เขาจะมีบังแดดให้ทำให้เรามองเห็นนะครับ แต่ตัวนี้เขาไม่ได้ใส่แบตก็เอ้ยก็เลยเออไม่ได้ใส่แบตก็เลย มีปัญหาเรื่อง ไม่ได้มีปัญหาสตาร์ทให้ชมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะ insert ไว้แล้วกัน นี่ อันนี้ในฝั่งนี้นะครับ คันนี้จะเป็นคันที่เป็นมี option ในส่วนของตัวกระเป๋าหลังนะครับ แล้วก็ crash bar ก็สามารถ ซื้อเพิ่มหรืออะไรได้ก็ว่าไป แต่โดยรวมรถเดิมๆมันพื้นฐานผมว่าโอเคเลยนะ โอเคเลยรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่สำหรับคนที่แบบว่าอยากจะฝึกขี่ออฟโรด ใช้คำว่า off-road adventure เลยกันอาจจะไม่ได้เป็นโจทย์ชนิดที่ว่าแบบ enduro จ๋า enduro จ๋านั่นก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งเป็นรถเล็กหรือเป็นวิบากอะไรก็ว่าไปนะ แต่ในคนที่แบบว่าเออ อยาก adventure อ่ะก็อยู่บ้านกรุงเทพนะครับ ขี่จากกรุงเทพขึ้นไปเลย ไปถึงที่ ปากทางเข้าป่านะครับ แล้วก็ลุยเข้าไปได้เลย โดยที่แบบเออถ้าเป็นอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปคือถ้าเป็นออฟโรดจ๋าหรือ enduro จ๋าเนี่ย เอามาขี่ on-road มันก็จะรู้สึกว่าตื้อๆตังๆแบบเหนื่อยๆนิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้คือเขาออกแบบมาได้ทั้ง on-road แล้วก็ออฟโรดเป็น dual purpose แบบแท้ true นะครับ แล้วผมชอบตรงที่ว่า มันเป็นพิกัด หกร้อยหกสิบซีซีด้วยแหละที่ เอาว่าในตลาดส่วนใหญ่ในพิกัด หกร้อยหกสิบซีซีอ่ะถ้าดูใน segment ใกล้เคียงกันเนี่ย ระบบรถมันจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แต่ตัวนี้คือด้วยความที่มาแบบจัดเต็มเลย traction control engine brake control เอ บี เอส หรือว่า engine map ทุกอย่างสามารถปรับได้ในที่ตัวรถ ปรับได้ที่ประกับหน้าจอนะ มันเลยทำให้ตัวรถเนี่ยมันเราสามารถ ปรับได้หลาย ๆ อย่าง หรือว่าจะมีโปรไฟล์สำเร็จรูปของตัวโหมดแต่ละโหมดนะครับ ขี่ on-road หรือ Explorer หรือว่าอะไรก็ว่าไป ซึ่งผมว่าตัวรถโดยรวมผมว่า อันนี้พูดจากใจเลย ขี่ง่ายมาก ขี่ง่ายมากนะ กับพื้นฐานคนที่ขี่ออฟโรดกลัวนะครับ วันนี้ก็ขี่ทั้งในสนามนะครับออฟโรดแล้วก็ไปขี่ทางดำแล้วก็ไป adventure นะ เป็น route อาจจะไม่ได้แบบเป็น route hard enduro ขนาดนั้น แต่ก็เป็น route ที่แบบเออมีเนินมีอะไรให้แบบเราได้ลองตัวรถลองระบบ traction ลองคันเร่ง สิ่งที่ผมสรุปง่ายๆ และที่ชอบสั้นๆเลยนะครับ นั่นคืออะไร อย่างที่บอกแต่ต้นคลิปคือ น้ำหนักตัวมันเบามากเมื่อเทียบแบบคำว่ารถ adventure นะครับ รถมันรู้สึกว่ามันอยู่ในมือมันมีอาการนะ แต่มันอยู่ในเกณฑ์ที่เรายังคุมได้หมด ผมเคยมีโอกาสได้ไปขี่รถออฟโรดที่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ดีพันสองร้อยซีซีพันสามร้อยซีซีเครื่องใหญ่กว่านี้ ใช่มันอิเล็กทรอนิกส์ดี แต่เวลามันมีอาการหรือบางทีที่แบบด้วยความที่รถมันน้ำหนักเยอะกำลังเครื่องยนต์มันเยอะแล้วฝีมือเรายังไม่ได้ถึงขนาดนั้น มันรู้สึกว่ามันจะแบบ เหนื่อยและใช้พลังงานเยอะไปพอสมควรนะครับ แต่พอเนี้ยผมรู้สึกว่าเออว่ะมันมีอาการเราก็ ไม่ต้องใช้อะไรสู้กับมันเยอะอ่านั่นคือสิ่งกับสิ่งที่สองคือ มันไม่ค่อยสูงมาก สูงในระดับหนึ่งไม่ได้ไม่ได้เตี้ยเหมือนรถทางดำแต่ก็ถ้าเทียบกับรถออฟโรดด้วยกัน หรือรถ adventure เดี๋ยวใช้คำว่ารถ adventure ด้วยกัน ถือว่า ไม่สูงเลย ผม หนึ่งร้อยหกสิบแปด คือว่าขากำลังพอดีปลายเท้าจิกแบบสบายๆนะครับ สะดุดในเนินก็เอ๊ะเอาขาลงหย่อนนิดหน่อยก็ไม่รู้สึกว่าเหนื่อยหรืออะไรมากนะครับ ต่อมา ที่ชอบอีกจุดหนึ่งนั่นคืออะไร ความละมุนของเกียร์ อัตราทดเกียร์ผมชอบมากเลยอย่างที่พูดในคลิปตอนที่ขี่เมื่อกี้นะครับ ปัญหาของรถเครื่องเล็กสไตล์ adventure เนี่ยหนึ่งจะตึงไปสองจะยานไป มันเลยทำให้รู้สึกว่า ผมมันขี่ไม่ได้ มันรู้สึกว่าหนึ่งก็ไม่ได้มันตึงไปเปิดแรงก็ ล้ม พอสองก็รู้สึกโอ้ยยานไปแล้วมันเครื่องมันก็กรอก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 ดับล้มต่ออีก แต่อันนี้คือเกียร์หนึ่งก็ไปได้ละมุนนะครับ รอบเดินเบาไม่ดับง่าย เกียร์สองก็เออก็ไปได้ <laughs> ผมก็รู้สึกว่าเออเป็นรถที่รู้สึกเครื่องยนต์มันละมุนและคุมง่ายนะครับ แล้ว torque มันเหมือนมันอยู่ในมือทำให้รู้สึกว่าเราคุมง่าย เราคุมง่ายมันไม่ต้องใช้ออกแรงออก action อะไรเยอะนะครับ แล้วที่สำคัญคือโช้คเดิมๆที่ติดรถมาผมว่านี่ขนาดค่า standard ที่ยังไม่ได้ adjust ไม่ได้ปรับอะไรเลยทั้งสิ้นเลยนะ feel ดีในระดับหนึ่งเลย รถเดิมๆ standard ที่เราขี่กันเลยเนี่ย default โรงงาน ปรับแค่ลมยางให้มันหลีลงมานิดนึงเอง เท่านั้นเองนะครับ คือ ถือว่า เป็น เป็นถ้าเกิดสาย adventure ตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของผมเลยพูดตามพูดจากใจเลยเพราะว่าผมเคยคิดแหละว่า คือผมเป็นคนขี่ออฟโรดรถเล็กไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีอิเล็กทรอนิกส์ช่วยเรานะครับ มันมีปัญหามากใช่มันเบากว่ามันนะจริงๆแต่มันไม่มีอิเล็กทรอนิกส์ช่วยเราเราก็เลยรู้สึก adventure ไม่ได้มันเหนื่อย จะไปบดไปขี่รถใหญ่ที่อิเล็กทรอนิกส์มาเต็มเลย ใช่ เปิดคันเร่งเปิดสุดไปเลย traction ตัดตัดเนียนตัดตึ๊บตับตับเราพาเราไปได้ แต่อย่างที่บอกว่าทั้งหนักทั้งใหญ่และส่วนใหญ่มักจะสูงนะครับ ขาเราจะไม่ถึงเวลาเราเสียจังหวะพื้นหายเราก็จะแฟดล้มแบบล้มแปะแบบงงๆไปนะครับ แต่ อันนี้มันได้ความที่แบบเออเครื่องเล็กอิเล็กทรอนิกส์มาเต็มนะครับ สามารถปรับตามที่แบบ เราอยากได้ character แบบไหน ปรับได้หมด ซึ่งเป็นสิ่งที่ชอบมากๆ ก็วันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับ กับเจ้า Aprilia Tuareg หกหกศูนย์ นะครับ ราคาบ้านเราก็เปิดราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เรื่องราวโดยประมาณครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ